ชมรถกระบะดำเห็นเขาครับ ดำมันเป็นดำไอ้ดำหยัง
แบบไฟฟ้าครับ
ดำไฟฟ้า ชุดชุดดำนี่ต่อมือหลายเป็นไร
รับต่อต่ออยู่ ประมาณเจ็ดหมื่นนี่แหละครับ
เจ็ดหมื่นคือเรียบร้อยพร้อมกระบะ
แม่นครับ
เบ็ดเสร็จเลย
แม่นครับเจ็ดสีพอ
เฮ็ดสีพร้อม
แม่นครับ
มีคอกให้บ่
ก็คันอยากได้ก็จั่งเพิ่มเติม
เออเพิ่มเติมได้
แม่นครับ
<laughs> ดำมันยกได้จักตันนี่
สี่ตันครับสี่ห้าตันครับ
โอ้ยกได้สี่ห้าตัน อืม ก็ดีเด้เนาะซุมื้อเนาะ
แม่น
กระทัดรัดดีเว้ย
สะดวกสบาย
สมัยซุมื้อมันต้องมีดำแล้ว เขาเขาไปจดจดทะเบียนได้ถูกต้องบ่
ถูกต้องครับทุกอย่างขนส่ง
อ๋อมันจดได้เลย
แม่นครับ
มันไปจดเหมือนหลายบ่บัดนี้
อันจดนี่ มันแล้วแต่
เนี่ย บ่ทันไปจดดิ
คันนี้จดแล้วแต่ว่าให้ ให้อันนั้นให้เฒ่าแก่ไปจดนี่ครับ
อืม
อันนี้นะ
อืม
อันนี้บ่รู้ดิ
ตัวนี้ใส่เพลาลอยบ่เพลาธรรมดาเพลาเดิมมัน
ธรรมดาล่ะ
โอ้มันมันได้เสริมหยังแน่บ่นี่
ก็ใส่แหนบใส่โช้คมัน
เพิ่มเสริมแหนบ
แม่น
แหนบนี่เสริมให้พร้อมบ่
แหนบนี่
แล้วแต่ลูกค้าสั่ง
แม่นครับ
โอ
ก็ต้องเพิ่มเติมใส่อีกต่างหาก
้ รถรถเคอรี่ประมูลมาบัดเนาะ
แม่นครับ
โอ้ดำไฟฟ้ายกได้สี่ตันเด้
แม่น
เออมันเฮ็ดดำดีว่ะ นี่ครับผู้ใดอยาก อยากต่อกระบะดำแม่นบ่
ไหนครับ
อยากต่อกระบะดำอู้ได้ก่อ
บี พี Tractor
ฮะ
บี พี Tractor
บี พี Tractor
แม่น
เบอร์โทรหยัง
โอ้โห
หามีลูกค้า เอฟ ซี อยากต่อดำเนาะ เอารถมาว่างประมาณ บ่ฮอด บ่ฮอดเดือนตีแล้วบ่ฮอดดอก
แม่นครับบ่ฮอดเดือนหรอกครับ
อืมรอเลยประมาณเจ็ดหมื่นกว่าบาท
แม่นครับ
อืม
อยากได้หยังก็จั่งเพิ่มเติมต่างหาก
คอยเพิ่มเติมพร้อมเฮ็ดสีเรียบร้อยจดทะเบียนบ่รวม
แม่น บ่รวมครับ
จดต้องไปจดเอาเอง
แม่นครับ
เอาเอาขอเบอร์โทรเบอร์โทรหาผู้ใดสนใจมี เอฟ ซี มันถามหลายว่ามีอู่ใดต่อดำมา ติดต่อผ่านผ่านผ่านช่อง
เบอร์โทรเลย
ป๋าชิตคนมักรถก็ได้ครับ เอาเบอร์โทรหยัง
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
เจ็ดเก้าหก
เจ็ดเก้าหก
สี่หนึ่งแปดหนึ่งครับ
สี่หนึ่งแปดหนึ่งอูอยู่สี่แยกทางพาดชุมพลบุรีนะครับ
อยู่ในชุมพลเลยครับ
อ่า
อยู่ทางชุมพลเลย
โอ้ โอ้อยู่ในอำเภอชุมพลเลย
แม่นครับ
บี พี
แม่น บี พี Tractor
บี พี Tractor ครับ
ไปเที่ยวหาไหนนะครับ
รับต่อรับต่อกระบะดำปิกอัพครับ
อยากคนทำนี่เหรอ แม่น
ประมาณเจ็ดหมื่นกว่าบาทนะครับเด้อ เอาไปจดทะเบียนได้ถูกต้องตามกฎหมาย
ท่าน มันไปนี่ได้บ่
ได้ได้ขึ้นไปนี่ ทางเดียวกันรถขนกลับมานี่ละ
กระบะตัวนี้มันกว้างยาวเท่าไหร่
พวกแมวนะผมก็จำบ่ได้
อ่า เนี่ยมันต้องหูสเปคเด้ เอฟ ซี ถามมาอีกขั้นตอบอีก <laughs> ประมาณ เอ๊ะประมาณสองเมตรได้วะ
ได้อยู่ประมาณสองเมตรได้อยู่
ประมาณสองเมตรกว่าน้อยๆเนาะ
แม่นครับ
กว้างได้บัดนี้
กว้างก็สิอยู่ประมาณ เมตร
ยี่แปดสิบ
เมตรแปดสิบได้อยู่ดอก
ได้บ่เมตรแปดสิบได้บ่
ได้ประมาณ
นี่แหละครับสเปคนี่เลย ยกฝาท้าย บึ้มเลยเข็นบรรทุกซุมือเขาฮิตเด้แถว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 ภาคตะวันออก
แม่น
สวนทุเรียนนี่ขนขนดินใส่สวนทุเรียนนี่มีแต่ปิกอัพแหละ ถ้าเป็นโฟวินนี่โอ้แจ๋วเลยเนาะ
แม่นครับส่วนมากแถวบนก็ใช้ four wheel
เออแถวแถวจันทน์แถวบุญเขาใส่โฟวินครับ บ่ต้องเพิ่มเติมหยังเอาตำรวจมา
แม่น
จัดการให้เรียบร้อยครับ อยากเสริมแหนบเพิ่นก็เสริมให้ ว่าเต้าแหนบมาให้เนาะ
แม่นครับ
<laughs>
เพราะว่าอยากได้ก็มีจัดให้ได้
อ่าจัดให้ได้
มีที่ร้านแม่นครับอยากได้แบบแบบใด
อืม แหนบแบบใดโชคโชคนี่แบบใดก็สั่งได้
แม่นครับ
ใส่ใส่ยกดำโชว์เบิ่งนะ ยกดำเบิ่งมันเป็นยังไง ใส่ใส่โตสวิตช์ดำมันเป็นไหน โอ้นี่สวิตช์ดำกดเอา โอ้ใส่ไฟฟ้าสิบสองโวลต์ครับ นี่เบิ่ง ทวนเลย แจ๋วแจ๋วครับแจ๋วแจ๋ว เอาไปเข็นเข่าเข็นดินเข็นฝุ่น เข้าหัวเข้าสวนได้สบายเนาะ
ขนมันขนหยังได้เบิดครับ
เออขนมันใส่ครัวเรือนสบายเลยบ่ต้องไปจ้างรถเขา บ่ต้องไปคอกไงขึ้นในครัวเฮียนได้เนาะ
อืม เขาซอกเขาซอยสัก้
โอ ยกได้ฮอดสี่ตันบนนะซ้ำนี่
แม่น
สเปคเขามาจังซี่เลย
แม่นครับ
อืมนี่ครับ เรียบร้อย
รถไถก็ขายรถเกี่ยวก็ขายครับที่ร้าน
แม่นวะ
แม่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิไปรีวิวจังมือนะ
แม่นไปโลดครับ รถเกี่ยวก็มีรถไถก็มี
นี่
อุปกรณ์การเกษตร
เนาะ ซอยข้างโรงพักบ่
แม่นครับสี่แยกเลี้ยวซ้ายเลยครับสี่แยกไฟแดง
อ๋อ
ไปออกจากไฟแดงไปประมาณโลหนึ่งนี่แหละ ร้านจะอยู่ขวามือตรงข้ามปั๊มน้ำมันเลยครับ
อืมอืม มาแล้วครับนี่ ทดสอบเห็นเห็นเลยใส่ได้ใส่ได้อยู่อุ้ม
สี่อุ้มครับ
สีอุ้มรถน้อยเห็นบ่
แม่นสี่อุ้มเจ็ดสิบ
อ๋อใส่ได้สีอุ้ม ครับ โอ้คอกนี่เสริม เสริมจากกระบะขึ้นไป อ๋อใส่ได้สี่อุ้มของรถเจ็ดสิบ นี่ครับ อีกทางเลือก รถกระบะดำ ใครอยาก ติดต่อกะ โทรได้ตามเบอร์ครับ
คันนี้ก็ขาย
คันนี้ขายมั้ยเท่าไดคันนี้
คันนี้นะ
อ่า พร้อมทะเบียนมั้ย คันนี้ก็ขายมันบอกคันนี้ก็ขาย
เออเขาจะเกี่ยวเขาจะนี่ละเออ เออบอก
คันนี้พร้อมทะเบียนจดจดให้พร้อมเรียบร้อย
แมนครับ
เฮ็ดสีจดพร้อมเรียบร้อย
แมน
ราคาหลายปานใด
ประมาณสองแสนเกือบสามแสนนะครับแต่ว่าบ่ขามสามแสนแต่
สองแสนไป
แมนรถเจ็ดหมื่นโลครับ
อ๋อ รถเจ็ดหมื่นโล
แล้วแต่ไม่น้อยไม่หลาย
คือคือเฮ็ดสีให้เรียบร้อย
แมนครับ
จดจดทะเบียนยกเทให้ได้
แมนครับ
โอ้สองแสนปลายครับบ่ขามสาม เอกสารพร้อมโอน นี่ครับน่าสนใจเด้อเครื่องเครื่องเท่าใดตัวนี้
เครื่องนะ เครื่อง
ไฮลัก
เดี๋ยวเปิดเบิ่งก็ได้ครับ
เปิดเบิ้งเครื่องมึงนะ นี่มาชมเครื่องครับชมเครื่อง โอ้สองแสนปลาย พร้อมใช้เลยเอกสารพร้อมโอนจดทะเบียนเรียบร้อยบ่ต้องไปจดเอง
แมนครับ
มันเครื่องจักรแรงมาตัวนี้ ใส่สเปคมัน
เครื่อง ผมว่าสามพันกว่าบ่แม่น
แม่นสามพันบ่บ่แม่นดอกเนาะ
สองพันห้า
บ่ บ่เก่งเรียงรถปิกอัพ มันเครื่องจักแรงมาตัวนี้ แต่ว่าเครื่องโอ้เครื่องงามแฮงครับนี่ ผู้ใดสนใจเด้อครับ
เครื่องนี่บ่ฮู้เด้อ
สองแสนสองแสนปลายครับบ่ข้ามสามแสน เฮ็ดสีให้พร้อมเรียบร้อยครับ ผู้ใดสนใจก็กิ่งกลางมาได้เครื่องดีเกียร์ดี สายสำเนาเหล่มมันบอกอยู่ตัว
สำเนาเรียนอยู่ร้านครับ สำเนาเรียนอยู่ร้านเลยครับ
รถคันนี้เจ็ดหมื่นโล โอ้ นี่ครับสองแสนปลาย
เอออันนี้
สองแสนปลาย
ไปรอบมองเพื่อนพร้อมกัน เออพร้อมหน้าเขาไปด้วยเนี่ยแต่ว่าลุกไปหันละก่อนตั้งลำ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้า
ไปไปขับไปไปหันละ
ผู้ใดสนใจ กิ่งกลางสอบถามกันได้ครับ เดี๋ยวพอกันกินหนาสวัสดีครับ